มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นดู glow นะคะทำให้ผิวดูแบบว่ามีน้ำมีนวลนะคะ อีกทั้งนะมันยังล็อกความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันนะคะ ทุกคนมันจะไม่มีความเหนอะหนะเนี่ยมันจะ glow แบบนี้เห็นปะเนื้อมันก็จะเหมือนเป็น oil ไปเลยอะค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วในช่อง Rasita Professional นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา วันนี้นะคะ ส้มจะมาแชร์เคล็ดลับการทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราไม่ได้พูดถึงผิวหน้านะคะ แต่ว่าเป็นผิวกายนั่นเอง ช่วงนี้นะคะก็อากาศเริ่มหนาวนะคะ ใครที่เซนซิทีฟกับอุณหภูมิมากๆ ก็ผิวจะเริ่มแตกแล้วนะคะ บางทีครีมหลายๆคนก็ป้ายยาเรามานะคะ ว่าเอออันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ได้ ซึ่งมันดีจริงๆนะคะ แต่ว่าเรามาใช้แล้วยังไม่เห็นผลนะคะ วันนี้นะคะส้มมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ใช้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นดู glow นะคะทำให้ผิวดูแบบว่ามีน้ำมีนวลนะคะ อีกทั้งน้ำมันยังล็อกความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนด้วยในขณะที่เราทาไปนะคะ สูตรที่ส้มกำลังพูดถึงอยู่นะคะ เราใช้สองอย่างนั่นก็คือนี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็วาสลีนนั่นเองค่ะทุกคน <laughs> ง่ายมากๆเลยนะคะ วาสลีนตัวนี้นะคะ มีขายในเซเว่นจ้ะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวซื้อที่ไหนก็ได้ หลายคนถามส้มว่า เอ๊ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ควรจะใช้ยี่ห้ออะไร นู่นนี่นั่น ใช้กับหน้าได้ไหมนะคะ ส้มก็ตอบไปแล้วว่าน้ำมันมะพร้าวใช้กับหน้าได้ ถ้าคุณไม่แพ้ใช้ได้เลยเลย ส่วนตัวส้มเองเวลาส้มเลือกซื้อ ส้มจะเลือกซื้อจากเนื้อของมัน texture ของมันอะเวลาที่นวดเนี่ยซึมเร็วไหม แล้วก็กลิ่นค่ะ ไม่ไม่กลิ่นเป็นแบบมะพร้าวมาก ไม่ใช่ว่าเหมือนว่าทาไปแล้วเป็นแบบเหมือนเราแบบกลิ่นกะทิลอยตามตัวเราอะนึกออกไหมคะ มันมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะทุกคน นอกจากจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นหลักแล้วนะ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย ทำให้ผิวเราเนียนนุ่มสม่ำเสมอได้อีกด้วยนะจ๊ะ เรื่องสุขภาพก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ อ่ะคลิปนี้เราเรื่องผิวโดยตรงนะคะคลิปนี้เราเรื่องผิวโดยตรงเนาะ อ่ะต่อมาเป็นวาสลีน ซึ่งวาสลีนอ่ะมันก็มีหลากหลายกลิ่นนะคะ วันนี้ส้มเลือกเป็นกลิ่นเป็นแบบ เอ่อโกโก้นะคะ เป็นโกโก้ เป็นกลิ่น เขาจะมีกลิ่นโกโก้อ่อนๆนะคะ เนื้อวาสลีนก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยง่ายๆนะคะ ที่เราใช้กันนะคะ พอเราพูดถึงวาสลีนอ่ะ มันทาได้แบบที่ปาก บางคนพูดถึงวาสลีนอ่ะจะคิดแค่ว่าทาปากได้อะไรเงี้ยจริงๆเขาเขียนไว้เลยว่าทาผิวกายได้นะคะ อ่ะ อันนี้เลย สาเหตุที่ส้มไป ค้นหาสูตรพวกนี้มาใช้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มหนาว พอเริ่มหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ส้มจะมีเอฟเฟกต์กับกับอุณหภูมิแบบง่ายมาก คือจะผิวแห้งเลย เป็นเป็นเป็นหลักเลย หรือถ้านอนแอร์ที่แอร์ที่แบบเย็นจัดๆเช้ามาเนี่ยจะผิวแห้ง ทั้งทั้งที่ตอนที่ก่อนที่เราหลังอาบน้ำเนี่ยส้มจะทาแบบเป็นพวก oil นะคะ แล้วก็ทาครีมซ้ำลงไปอีก ก็เอาไม่อยู่นะคะ ทุกคนเหมือนผิวมันไม่กักเก็บความชุ่มชื้นจนไปเจอสูตรนี้ค่ะ ก็อยู่ได้อย่างแบบสงบเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อยู่ได้ ตอนนี้ถ้าหิมะตกเมืองไทยก็คือสบายอยู่ได้นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะ เวลาที่เราทาค่ะ มันกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมาก คือ เราจะจับผิวตอนไหน มันก็รู้สึกว่ามันมันเอ่อชุ่มชื้นอยู่อ่ะ มันมันไม่ใช่ทาแล้วสักพักหนึ่งมันมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ทำให้ผิวเราดูแบบเนียนใส glow อะไรอย่างเงี้ยผิวกายนะคะ เพราะส้มจะใช้กับผิวกาย ส้มไม่ใช้กับผิวหน้านะคะ ก็คือแบบดีมากๆ อยากให้ทุกคนลองไปทำกันนะคะ ที่ใช้สูตรนี้หลังอาบน้ำนะคะ เราก็จะเอาวาสลีนนะคะออกมา เนี่ยเราควักออกมาประมาณเหรียญห้าบาท เออ ก็คือมันจะได้ทั้งตัวเรานะ เออ ไม่ใช่เหรียญห้าบาททาได้แค่แขนข้างหนึ่งเนาะ เออ นะคะ เหรียญห้าบาทประมาณนี้ อ่ะ นะคะ แล้วก็ผสมกับเจ้าตัว เอ่อ นี้นะคะ ตัวน้ำมันมะพร้าวประมาณ สองหยดถึงสามหยด หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะเลย ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอ่อ My Choice Thai Brand ส้มซื้อมาจากท็อปนะคะ ส้มซื้อมาจากท็อปนะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แต่มันร้อยกว่าบาท ร้อยมิลลิลิตร เก้าสิบเก้า บาท แต่ตอนนั้นมันเหมือนกับมันลดราคา แต่ราคาเต็มเขาประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะ กลิ่นดี กลิ่นอ่อนๆนะคะ กลิ่นอ่อนๆ แล้วก็ texture เนื้อสัมผัสเขาดี ส้มก็เลยเลือกมานะคะ เนี่ย แล้วก็ผสมกัน เนื้อมันก็จะเหมือนเป็น oil ไปเลยอะค่ะทุกคน มันก็เหมือนเป็นเนื้อ oil เนี่ยเห็นปะ มันจะมีความ glow ความฉ่ำเนี่ย แล้วก็เนี่ย แล้วก็ทาไปที่แขนที่ตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวต้องทาให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ย มันก็ง่ายในขณะที่ทาเนี่ย มันก็จะนวดไปด้วย มือมือเนี่ยทาไปให้หมด นะคะ ทาไปให้หมดเลยนะคะ ข้อทรงข้อศอกส่วนไหนที่มันแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ ที่มันแบบด้านง่ายๆนะคะ ก้นเกินทาได้หมดเลยทุกคน นี่นะคะ เนี่ย พอทาไปแล้วมันจะลักษณะเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไม่ดู มันจะนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่เหนอะหนะ เนี่ย มันจะไม่เหนอะหนะนะคะ ทุกคน มันจะไม่มีความเหนอะหนะเนี่ย มันจะโกโกรแบบนี้เห็นปะ เออ มันจะโกโกรฉ่ำๆแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เออ นะคะ เดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่งนะคะ คือมันจะไม่เหนอะหนะ แล้วสักพักหนึ่งมันจะเข้ากลมกลืนเข้าไปสู่ผิวเราเลย เข้าไปกับผิวเราได้เลย กลิ่นจะหอมโกโก้อ่อนๆ เพราะว่ามาจากตัวเนี้ยค่ะ นี่ แค่นั้นเองนะคะ นี่เป็นทริคที่ส้มทำหลังอาบน้ำ แล้วก็ทำให้ ผิวเราไม่แตกลายงาอีกเลย <laughs> ผิวเราไม่แห้งอ่ะ เออกราบขอบพระคุณทริคนี้นะคะ ขอบพระคุณคนที่คิดค้นการทำแบบนี้หรือหลายๆคนอาจจะทำมานานแล้วนะ นะคะอ่ะหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองไปลองดูเห็นผลลัพธ์ดีเลยค่ะ ในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นนะ ผิวไม่แห้งอีกเลยเห็นไหมพอผิวเราไม่แห้งริ้วรอยก็จะไม่มานะคะ ที่ตัวก็เหมือนกันนะ บางคนบอกว่าเอ้ยแบบตัวไม่มีก็มีนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะที่มือที่ข้อศอกเราบางทีเนี่ยผิวมันจะเหี่ยวง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลกันนิดนึงเนาะนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นทริคเป็นเคล็ดลับง่ายๆ เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรที่แบบว่าเอ่อได้มาอีกเดี๋ยวจะเอามาแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยนะคะ เวลาคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนะคะส้มอยากทราบว่าดูแลผิวกันยังไง เพราะว่าคนไทยเราจะชินกับอากาศร้อนเนาะ เวลาเราชินกับอากาศร้อนแล้วเวลาเราเจอหน้าหนาวใช้ใช้ครีมยี่ห้ออะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มีทริคการดูแลผิวยังไงไม่ให้มันแตกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันนะคะส้มอยากรู้มากเลยว่า ผู้หญิงไทยอ่ะเวลาอยู่เมืองนอกอ่ะทำแบบดูแลผิวยังไงนะคะเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ส้มด้านล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ